สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าสุทินอ้างบอกไม่มีเงินโยนรัฐบาลก่อนหนี้เยอะบอกชาวบ้านรอหน่อยเรื่องเงินดิจิตัล เนื้อหาใจความนะครับนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงพื้นที่ไปร่วมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว กับชาวบ้านที่ตำบลหนองสวรรค์ จังหวัดหนองบัวลำพู สุทินเนี่ยไปบอกกับชาวบ้านที่หนองสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพูบอกว่าให้อดใจรอหน่อยนะครับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลกำลังหาเงินอยู่เพราะเงินไม่มีเนื่องจากรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยมีหนี้สินมากเหลือเกิน ส่วนเรื่องที่ดินทหารเหตุผลที่ไม่สามารถแบ่งที่ดินส่วนใหญ่มาให้ชาวบ้านใช้ในการทำกินได้เนี่ย เนื่องจากต้องใช้พื้นที่ฝึกเป็นบริเวณกว้างจากเดิมซ้อมฝึกยิงปืนใหญ่อาจจะอยู่ในระยะเจ็ดกิโลเมตรแต่หลังจากที่วิวัฒนาการต่างๆอาวุธยุทโธปกรณ์ของหลายประเทศพัฒนาไปมาก ต้องมีการฝึกซ้อมโดยใช้พื้นที่กว้างในระยะไกลขึ้นนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ไม่สามารถจะแบ่งพื้นที่ให้ชาวบ้านเข้าไปทำกินได้เพื่อความปลอดภัย